ขอถวายความ นอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรือง อยู่ในหัวใจของท่านญาติโยม สาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว สัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในขณะนี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย คำสอนที่สอนให้รู้ความเป็นจริง ของกฎธรรมชาติ เพื่อประโยชน์แก่การลดละกิเลสนั้น มีอยู่แต่ เฉพาะในคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นคำสั่งสอน ที่มีจุดประสงค์ก็เพื่อ ทำคนให้เป็นคนดี ทำคนที่ลุ่มหลง ให้หายจากความลุ่มหลง ทำคนที่มีความสงสัย ให้หายจากความสงสัย ทำคนโง่ ให้เป็นคนฉลาด ทำคนพาลให้เป็นบัณฑิต ทำคนที่มีความเห็นผิด ให้กลับเป็นคนที่มีความเห็นถูกต้อง ตามความเป็นจริง ทำคนที่วนเวียนอยู่ในวัฏทุกข์ ให้พ้นไปจากวัฏทุกข์ ด้วยอำนาจของปัญญา ที่จะได้มาจากคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้มาแสดง ในเรื่องเต่าตาบอด บุคคลหญิงชาย ที่ท่องเที่ยว ไปในวัฏสงสาร ซึ่งจะได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ โชคดี มีมนุษยธรรม ประจำสันดานพบพระพุทธศาสนา และมีปัญญา รู้คุณของพระรัตนตรัยนั้น จะเป็นได้เช่นนี้แต่ละชาติ เป็นอันยากนักหนา ยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดทั้งสองข้าง ซึ่งจมอยู่ในมหาสมุทรสุดลึกล้ำ ได้แต่ชอกช้ำ มะงุมมะงาหลา วนเวียนอยู่ที่นั่น สิ้นการร้อยปี จึงผุดขึ้นได้ทีหนึ่ง และซึ่งมันจะผุดขึ้น เอาศีรษะสอดเข้าไปในช่องแอก ซึ่งมีรูแคบนิดเดียว ที่ลอยกลิ้งกลับกลอกไปมาด้วยระลอกคลื่นแล แรงลมในมหาสมุทรนั้น ย่อมเป็นการยาก ลำบากแสนสาหัสอยู่ครามครัน ถึงกระนั้น ก็เห็นพอจะมีทาง ที่มันจะเอาคอสอดเข้าไปในช่องแอกนั้นแล้ว ซบหัวอยู่ได้บ้าง ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย อันการที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา และรู้คุณของพระรัตนตรัยนั้น ยิ่งยากกว่าการที่เต่าตาบอด จะสอดคอให้เข้าไป ในรูแอกนั้นเสียอีก เพราะว่า พระรัตนตรัยนั้น กว่าจะอุบัติขึ้นได้ยากแสนยาก พระโพธิสัตว์เจ้า ต้องสร้างพระบารมีมานานตั้งแสนแสนกัป จึงจะได้ตรัสแต่ละพระองค์ แล้วจึงจะมีพระรัตนตรัยเกิดขึ้น เมื่อสัตว์ทั้งหลายเกิดมา มิได้พบพระรัตนตรัย พระพุทธศาสนาแล้ว ชีวิตแห่งสัตว์จำพวกนั้น ก็เท่ากับหาสาระแก่นสารมิได้ เหตุดังนี้ เราท่านทั้งหลาย เวลานี้ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาแล้ว ก็เท่ากับว่า ผุดขึ้นมาจากมหาสมุทร ที่ลึกกว้างใหญ่พอดี เอาศีรษะสอดใส่เข้าในรูแอก ชำแรกห้วงน้ำโผล่ขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว และดวงประทีปแก้ว คือพระพุทธศาสนา ซึ่งประดับประดาด้วยอมตะสมบัติ คือมรรคผลนิพพานก็ยังมีอยู่ ยังไม่สูญสิ้นเสื่อมเสีย เยียใดจะนิ่งเฉยอยู่เล่า ต้องอุตสาหะค้นหาให้เห็นความวิเศษ ของพระพุทธศาสนา พยายามหาทางออกจากโลกทั้งหลาย ที่ชื่อว่า วัฏฏะสงสารนี้ให้ได้ เพื่อจะได้หายเหน็ดเหนื่อย เป็นการหยุดพักผ่อนตลอดกาล โดยเสวยนิพพานสมบัติอันเป็นบรมสุขกันเสียที ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ตามเรื่องที่อาตมาได้แสดงมานี้ ก็เป็นเรื่องชี้ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบตามความเป็นจริงว่า การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้อุบัติเกิด ขึ้นมาเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนานำสัตว์ออกจากทุกข์ได้นั้น เป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก ได้มาโดยยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดทั้งสองข้าง100 ปีโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง และการที่เต่าตาบอดนั้น เนี่ยจะสอดหัวเข้าไปในห่วงยางหรือในแอกนั้น ก็ยังเป็นการง่ายกว่า การที่บุคคลจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และพบพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ และได้มีโอกาสเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว เราท่านทั้งหลายก็ไม่ควรที่จะปล่อยโอกาส ปล่อยขณะ ให้ล่วงเลยไปโดยไร้ประโยชน์ เราจะต้องมีความเพียรพยายาม ในการศึกษาเล่าเรียนคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ เมื่อเรามีการประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ได้ ชีวิตของเราก็จะได้รับประโยชน์ ประโยชน์ในโลกนี้ก็จะได้รับ ประโยชน์ในโลกหน้าก็จะได้รับ และเราก็ยังจะได้รับประโยชน์อันสูงสุด คือผลจากการตายการเกิดด้วย ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย นี้เป็นโอกาสดีของเรา ก็ขอให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายมีความเพียรพยายาม ในการศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า ศึกษาให้มาก นะเพื่อที่จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปัญญาเกิดขึ้นมารู้แจ้ง ในสภาพธรรมตามความเป็นจริง มีความรู้แจ้งในเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้น เมื่อเรามีปัญญาเกิดขึ้นเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจมากเท่าใด เราก็จะเว้นจากบาปได้มากและทำบุญได้ เยอะแยะในแต่ละวันแต่ละวัน นั่นเป็นกำไรเป็นกองทุนของชีวิตที่ประเสริฐทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มีโอกาสเกิดมาพบพระพุทธศาสนาเสร็จแล้ว เรากลับไม่สนใจในการที่จะ ศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่สนใจในการที่จะ ทำคุณงามความดี หรือประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนา เราก็ได้ชื่อว่าล่วงขณะล่วงโอกาสที่ดีงามนั้นไป ชีวิตของเราก็จะต้องประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อน ในอบายภูมิในสังสารวัฏ จะต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกนับภพชาติไม่ถ้วน สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเอาไว้ในอัคคณสูตรว่า ชนเหล่าใดเกิด ในมนุษย์โลกแล้ว เมื่อพระตถาคตเจ้าทรงประกาศพระสัทธรรม ไม่เข้าถึงขณะ ชนเหล่านั้นชื่อว่าล่วงขณะ ชนเป็นอันมาก กล่าวเวลาที่เสียไปว่า กระทำอันตรายแก่ตน พระตถาคตเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในกาลบางครั้งบางคราว การที่พระตถาคตเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกหนึ่ง การได้กำเนิดเป็นมนุษย์หนึ่ง การแสดงพระสัทธรรมหนึ่ง ที่จะพร้อมกันเข้าได้ หาได้ยากที่สุดในโลก ชนผู้ใคร่ประโยชน์ จึงควรพยายามในการดังกล่าวมานั้น ที่ตนพอจะรู้ จะเข้าใจพระสัทธรรมได้ ขณะอย่าล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเสีย เพราะบุคคลที่ปล่อยเวลาให้ล่วงไป พากันยัดเยียดอยู่ในนรก ก็ย่อมเศร้าโศก หากเขาจะไม่สำเร็จอริยมรรค อันเป็นธรรมตรงต่อสัจธรรมในโลกนี้ได้ เขาผู้มีประโยชน์อันล่วงเสียแล้ว จักเดือดร้อนสิ้นกาลนาน เหมือนพ่อค้าผู้ปล่อยให้ประโยชน์ล่วงไป เดือดร้อนอยู่ฉะนั้น คนผู้ถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้ พรากจากพระสัทธรรม จักเสวยแต่สงสาร คือชาติความเกิด และมรณะ ความตายสิ้นกาลนาน ส่วนชนเหล่าใด ได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว เมื่อพระตถาคตเจ้า ประกาศพระสัทธรรม ได้กระทำแล้ว จักกระทำ หรือกระทำอยู่ ตามพระดำรัสของพระศาสดา ชนเหล่านั้น ชื่อว่าได้ประสบขณะ คือการประพฤติพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมในโลก ชนเหล่าใดดำเนินไปตามมรรคา ที่พระตถาคตเจ้า ทรงประกาศแล้ว สำรวมในศีลสังวร ที่พระตถาคตเจ้า ผู้มีจักษุเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ ทรงแสดงแล้ว คุ้มครองอินทรีย์มีสติทุกเมื่อไม่ชุ่มด้วยกิเลส ตัดอนุสัยทั้งปวง อันแล่นไปตามกระแสบ่วงมาร ชนเหล่านั้นแล บรรลุความสิ้นอาสวะ ถึงฝั่งคือนิพพาน ในโลกแล้ว ดังนี้แล ก็เป็นอันว่า จบ ในเรื่องของเต่าตาบอด โดยสังเขปแต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร